สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THailand ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็มาบอกวิธีใช้เปลือกไข่ใช้ต้นพืชของเรานะคะ วิธีนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็มันมีประโยชน์ยังไงมาดูให้จบคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเลยค่ะ ใครที่ใช้เปลือกไข่ในการโรยบำรุงพืชผักต้นไม้บ้างนะคะ หลายๆคนก็ใช้เปลือกไข่เนี่ยไปโรยบำรุงต้นไม้ หรือก็ด้วยความที่ดูจากคลิปนี้คลิปนู้นที่เขาสอนเขาแชร์กันมาต่างๆนะ จริงๆแล้วเปลือกไข่เนี่ยก็ดี เพราะว่ามีแคลเซียมในการบำรุงพืชผักแล้วก็มีประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมาย แต่วันนี้เกษตรความจริงเราก็ทำให้ท่านรู้จากไข่มากขึ้น แล้วก็วิธีการใช้ที่ถูกต้องที่สุดนะคะ คลิปนี้จะมาบอกว่าเปลือกไข่มีประโยชน์ยังไง วิธีการใช้ยังไง การใช้เปลือกไข่อย่างถูกต้องนะคะ ก็มาฟังให้จบนะคะ ใครอยากดูคลิปนี้เพื่อจะได้มีความรู้ก็ดูไปเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเปลือกไข่แล้วก็ข้อมูลจริงที่มานำเสนอให้กับทุกคนนะคะ ก่อนที่จะเราจะใช้อะไร เอาอะไรมาใช้เพื่อผัดต้นไม้ของเรานะ เราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรามาใช้กับต้นไม้ เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็เอามาใช้หมดแล้วดูเอามาใช้ไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีปัญหามันก็จะเกิดขึ้นกับต้นพืชของเรานะเปลือกไข่บ้านใครก็มีอยู่แล้ว พอมันแห้งแล้วก็เอามาตำแล้วก็โรยใส่ต้นไม้ด้วยไม่รู้วิธีการใช้ยังไงแล้วก็ถูกหรือเปล่า เราไม่รู้ข้อมูลไม่รู้มันก็มีโทษตามมานะคะ เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะใช้เปลือกไข่ได้อย่างถูกต้องต้นพืชของเราถึงจะได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหาตามมา เปลือกไข่ซึ่งเป็นของเหลือใช้จากครัวเรือนของแต่ละบ้านที่ได้จากการเราทำกับข้าวทำอาหารใช่ไหมล่ะ เปลือกไข่เนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลย โดยเฉพาะจะได้แคลเซียมนี่ เราก็เอาไปรดต้นไม้ เอาไปมันจะมีความคมของเปลือกไข่เนี่ยที่เรามาตำๆก็จะป้องกันพวกหอยทากได้นะ แต่ว่ามีใครรู้ไหมว่าโทษของเปลือกไก่มีโทษเยอะแยะเลยนะคะ กับพืชกับต้นไม้ที่เราปลูกอยู่นะคะ วันนี้เรามาเผยความจริงอย่างนี้นะคะ โทษของเปลือกไก่ก็คืออย่างนี้นะคะ เราคิดว่ามันอย่างนี้นะคะ เชื้อโรคเชื้อราทางดินลามขึ้นไปต้นนะคะ แล้วก็ทำให้รากของรากเน่าผลเน่าลำต้นเนี่ยเน่าปอบซ้ำเป็นเชื้อรา บางสูตรก็มี มดขึ้นแล้วก็มีแมลงมันก็มาไปหมดเลยแสดงว่าเราทำผิดวิธีแล้วถึงจะมีโทษตามมาเยอะแยะแล้วก็พวกเพลี้ยอะไรก็ตามมาเยอะแยะมากมายเลยมันก็มีเหตุผลนะคะเพราะว่าเราต้องรู้ต้องรู้ต้องรู้ความรู้นี้นะคะเพราะว่าเราเอาเปลือกไก่มาโรยในกระถางต้นไม้โดยไม่รู้นะคะโดยไม่รู้มันต้นไม้ของเรามันดีกลับเป็นว่ามีโทษเต็มเลยนะคะเนี่ยเปลือกไข่เนี่ยมันก็มีมดมีแมลงขึ้นเยอะแยะมากมายเลยรวมถึงเชื้อโรคเชื้อราต่างๆเปลือกไข่เนี่ยเวลาเราทำกับข้าวเสร็จเนี่ยทุกคนรู้ไหมเปลือกไข่เนี่ยเวลาเราปอกเสร็จแล้วก็ไว้ทิ้งนะคะถ้าเราไม่ล้างอ่ะเชื้อรามันเยอะแยะมากเลยในเปลือกไข่มันมีเชื้อราเต็มหมดเลยถ้าเราอ่าปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ก่อนจริงๆนะก่อนที่เราอ่าทิ้งไว้เพื่อจะใช้ไปทำอะไรเราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะต้องล้างให้สะอาดเลยนี่ถ้าเราทิ้งอย่างนี้ข้างในมันยังมีเศษอะไรอยู่นะมันจะมีมดขึ้นบ้างมีเชื้อราอะไรไม่นะคะพวกเหลืองๆอยู่ในนี้นะคะมันจะมันจะมีเชื้อราอะไรติดไปหมดเลยแล้วก็ไปทำอะไรมันสิ่งที่หลงเหลืออยู่อย่างนี้ก็คือโปรตีนอาหารชั้นดีของพวกเชื้อโรคเชื้อรานะคะมันจะขึ้นมากินไปเลยคุณเห็นไหมมันขึ้นเต็มหมดเลยแล้วถ้าเราเอาไปใช้ในต้นไม้หรือก็ไปใช้ทำยังไงมันจะมันก็อยู่อย่างนั้นไม่หายเลยเพื่อมันถูกความชื้นก็เป็นอาหารเชื้อราของเชื้อราแล้วก็เอาไปใช้ในต้นไม้ไปโรยใส่ต้นไม้เนี่ยเมื่อรดน้ำลงไปมันจะเกิดเป็นความชื้นกินของอาหารหรือก็ไข่นี้นะจะออกมาทันทีแล้วก็มันจะสิ่งที่ตามมาก็ราขึ้นทันทีหลังจากนั้นกลิ่นพวกนี้นะคะจะล่อมดเข้ามานะคะมดก็จะเข้ามาค้นมาอยู่มาทำรังในกระถางต้นไม้ของเราได้เมื่อมดมายิงเป็นมดแดงมดขาวจะไปกัดรากต้นไม้ของเราแล้วก็มดบางตัวบางชนิดคาบเพลี้ยแล้วก็เพลี้ยแป้งมาปล่อยบนต้นไม้ของเรากลายเป็นว่าเพลี้ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะโอ้โหย แล้วก็ใช้ต้นไม้โอ้เปลือกไข่นะคะก็เป็นประโยชน์ดีต่อพืชของเรานะคะเปลือกไข่ที่พร้อมใช้ที่สุดแล้วก็เกิดประโยชน์สูงที่สุดไม่เป็นพืชเป็นภัยต่อต้นไม้ของเราก็วิธีการทำแบบนี้นะง่ายมากก่อนอื่นเราก็ไปล้างทุก ทุกๆไข่เปลือกไข่ที่เราเอามาเราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะนะเราล้างให้สะอาดก่อนเราก็เอามาคั่วค่ะเราก็เอามาคั่วใช้กระทะมาหรือก็เปลือกไข่เราก็เอาไปบี้แบบนี้เลย นะพี่เราก็ใส่ลงไปนะคะ เปลือกไข่นะคะที่ใช้เสร็จแล้วเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปตากแดดเอาไปเปลือกไข่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะมากๆเลยแต่ควรจะใช้ให้ถูกต้องนะคะมันถึงจะผลมีผลดีแล้วก็เราก็เปลือกไข่ไปย่างไฟก็ได้นะคะเพื่อให้มันเกิดการไหม้ขึ้นมานะคะ เท่านี้ก็พอแล้วค่ะเราก็เปลือกไข่ก็จะอาจจะดำๆแบบนี้นิดนึงนะคะ เราก็เราตำให้ละเอียดนะคะกินนี้กินนี้จะทำไล่แมลงได้นะคะ เราคั่วให้มัน ดำๆแบบนี้นิดนึงนะคะก็พอแล้ว เปลือกไข่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำน้ำตาลแบบนี้ถ้ายังให้เป็นปุ๋ยที่ละลายง่ายพืชดูดซึมง่าย เอามาตำอีกนิดนึงนะคะเราก็เอาไปตำ เราก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะทำยังไงเราก็ต้องทำให้ถูกวิธีนะคะ นี่คือเปลือกไข่ที่ดีที่สุดที่จะใช้บำรุงพืชผักของเรานะคะ พร้อมใช้แล้ว โดยที่จะไม่มีปัญหาเชื้อโรคเชื้อรามาแรงรบกวนพืชผักของเราอีกเลย กินไม่คงกินไม่แบบนี้จะไล่พวกศัตรูพืชได้ดีมากๆเลย รวมถึงแมลงต่างๆ กลิ่นแรงมากทำให้เหลือความหยาบนิดนึง เพราะว่าความคมแล้วก็ความเป็นด่างของเปลือกไข่เนี่ย เมื่อถูกเผาถูกคั่วแล้วก็ถูกย่าง ความเป็นด่างจะออกมา หอยทากเนี่ยจะไม่ชอบเลย หอยทากจะไม่ขึ้นต้นไม้บนกระถางต้นไม้ของเรา เพราะว่ามันมีความเป็นด่าง แล้วก็ความคมของเปลือกไข่นะคะ ก็จะไล่พวกหอยทากไปเลย มันก็จะไม่มาเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เอาไปใช้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์เกิดประโยชน์ดีกับต้นไม้ของเรานะคะ มีของดีก็ต้องใช้ให้ถูกต้อง แล้วก็จากนั้นสำคัญมากอย่าลืมลดน้ำตามนะคะ ใช้เข้าไปแล้วก็ลดน้ำเปลือกไข่ที่เรานำไปใบย่างไฟแล้วก็นำไปคั่วให้ไหม้ถูกน้ำแล้วก็เราลดลดน้ำลงไปก็จะละลายแคลเซียมให้ออกไซด์ออกมา ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพืชด้วยถูกน้ำปุ๊บความเป็นด่างละลายในดินมดเนี่ยจะไม่ชอบความเป็นด่าง แล้วก็กลิ่นกำมะถันจากเปลือกไข่เนี่ยแคลเซียมก็จะละลายง่ายด้วยนะคะ ง่ายกว่าเปลือกไข่สดๆที่เราไม่ได้ผ่านการย่างแล้วก็การคั่วนะคะ ในกระถางที่มีมดชอบขึ้นแล้วก็ทำรังอยู่นะคะ ไม่นานมดจะย้ายไข่ย้ายรังหนีจากกระถางต้นไม้ของเราไปเลย เราต้องใช้ให้ถูกวิธีจะได้ลดปัญหามดมาทำรังในกระถางต้นไม้ ลดเพลี้ยไรขาวไรแดงต่างๆที่จะมารบกวน แล้วก็จุดนี้นะคะเราก็มาฝากทุกคนหวังว่าทุกคนเอาเปลือกไข่ที่เหลือจากการทำอาหารนะคะ มาทำถูกวิธี แล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง SAMSAMTHailand นะคะ และให้กำลังใจหน่อย ให้เรานะคะด้วยการกด Like กดแชร์นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ